สภาพธรรมชาติของคุณ คือการเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มา ตอนนี้มนุษยชาติกำลังตื่นขึ้น เป็นเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณทำ เมื่อคุณตัดสินใจว่า คุณไม่ต้องการมีส่วนร่วม ในเกมแห่งการแยกจากของอัตตาอีกต่อไป ดังนั้นการตื่นของคุณ จึงเกิดขึ้น สัญญาณของเหตุการณ์สำคัญ ปรากฏทั่วโลก ผู้คนจำนวนมากเข้าใจดีว่า ชีวิตในฐานะมนุษย์ เป็นโอกาสอันมหัศจรรย์ ในการพัฒนาจิตวิญญาณ และปลดปล่อยตนเอง จากการตอบโต้ โดยไม่คาดคิดต่อปัญหา ที่ชีวิตนำเสนอในทุกขณะ เนื่องมาจากคำแนะนำ หรือคำสั่งสอนที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว อัตตา ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ตระหนักดีว่า อัตตาของพวกเขา มักจะกระตุ้น ให้เกิดปฏิกิริยา ที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว ซึ่งไม่ตอบสนองต่อผลประโยชน์ ทางจิตวิญญาณของพวกเขา ในขณะที่ คุณเลิกปล่อย ให้ความกลัว อัตตา เป็นเหตุผลหลัก หรือปัจจัยจูงใจ ที่ชี้นำความคิด คำพูด และการกระทำของคุณ คุณจะพบว่า ชีวิตของคุณ ดำเนินไปอย่างราบรื่น และเต็มไปด้วยความรัก ด้วยความถี่ที่เพิ่มขึ้น ความสงบ และการยอมรับ จะเข้ามาแทนที่ หรือ ลดความวิตกกังวลของคุณ พวกคุณล้วนเป็นบุตรธิดาผู้เป็นที่รักของพระเจ้า และสภาพธรรมชาติของพวกคุณ คือการอยู่ร่วมกัน ในความสัมพันธ์ที่กลมกลืน ในชุมชนที่ให้ความร่วมมือ ด้วยความรัก เพลิดเพลิน กับการมีส่วนร่วมในงานสร้างสรรค์ ที่น่าตื่นเต้นที่สุด เพราะคุณคือพระเจ้านิรันดร์ สิ่งมีชีวิต ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และการทำเช่นนั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่สุด สำหรับพวกคุณทุกคน แน่นอนว่าสำหรับพ่อที่รักยิ่งของคุณ ชีวิตคือความรัก เมื่อคุณเลือกที่จะปลดปล่อยความกลัวไม่ได้ให้บริการคุณ มันสร้างความแตกแยกอย่างมาก ทำให้คุณเห็นว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกจากกัน ต่อสู้และแข่งขันกันเอง เพื่อทรัพยากรที่จำกัด ที่คุณเชื่อว่าคุณต้องมี เพื่อจะอดทนในสภาพแวดล้อมทางโลกที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งคุณอาศัยอยู่ สภาพแวดล้อมที่คนส่วนใหญ่มองว่าตัวเองเป็นคนขัดสน ที่ขาดการเชื่อมต่อ ซึ่งกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด แน่นอนว่าอัตตาของคุณพยายามซ่อนความเชื่อที่น่ากลัวจากคุณ และพยายามเกลี้ยกล่อมด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา คุณสามารถพิชิตและครอบงำสภาพแวดล้อมทางโลก ที่พบว่าตัวเองอยู่ หรืออย่างน้อยก็ปลอดภัย จนกว่าจะเกิดปัญหาที่น่ากลัวต่อไป เผชิญหน้ากับคุณ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การอยู่รอดไม่ใช่ปัญหา คุณล้วนเป็นเทพ ผู้เป็นนิรันดร์ที่มีประสบการณ์การพลัดพรากจากแหล่งที่มา มารดา บิดา พระเจ้า ความรัก หรือคำอื่นๆ ที่คุณเลือกใช้ เมื่อใช้ภาษามนุษย์เพื่อตั้งชื่อให้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นภาษามนุษย์ ดังที่คุณได้รับบอกเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยคนมากมายในอาณาจักรวิญญาณ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกคุณทุกรูปแบบชีวิตที่มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ไม่มีสถานะเช่นการแยกจากกัน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้แม้แต่บุคคลเดียวที่อยู่ในรูปแบบจะสามารถแยกออกจากทุกสรรพสิ่งได้ ไม่จำเป็นต้องพูดว่า เมื่อคุณกำลังประสบกับชีวิตในรูปกาย ถึงแม้ว่าสภาพที่ปรากฏนั้นจะเป็นภาพลวง แต่ก็ดูเหมือนจริงมากสำหรับบุคคลที่ประสบกับมัน วิธีที่ดีที่สุดที่จะลดความรู้สึกของการแยกตัว หรือการละทิ้งนั้น คือการเข้าไปข้างใน เมื่อคุณเข้าไปข้างใน สู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ภายในอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และตั้งใจแน่วแน่ที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วอนุญาตและเชิญความรักเข้ามาในหัวใจ คุณจะรู้สึกถึงความรักนั้น และสัมผัสถึงความสงบสุข ความสบายใจ ความรัก ความรักจะไม่เต็มเปี่ยม เพราะรูปแบบทางกายภาพของคุณ ไม่สามารถต้านทานความบริบูรณ์ของพลังงานนั้นได้ แต่คุณจะรู้ว่า ความรักกำลังโอบกอดคุณ คุณจะรู้สึกถึงการมีอยู่ของมัน ถ้าคุณยอมรับให้มันโอบกอดคุณ ในขณะที่ปล่อยความคาดหวัง ว่ามันจะรู้สึกอย่างไร หรือควรจะเป็นความคาดหวังใดๆ เกี่ยวกับธรรมชาตินั้น เป็นความต้องการที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา ที่ไม่สามารถพอใจ หรือประสบได้ เพราะอัตตาของคุณ กลัวความรัก กลัวความเป็นจริง และปิดกั้นพวกเขาออก อัตตาของคุณมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถูกต้อง ความต้องการอย่างแรงกล้า ที่จะพิสูจน์ว่า คุณไม่คู่ควรกับความรักของพระเจ้า เพื่อที่พวกเขาจะได้รักษาคุณ ให้อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวต่อไป ซึ่งช่วยให้พวกเขานำทาง และชี้นำความคิด คำพูด และการกระทำ อย่างที่คุณทราบจากประสบการณ์อันขมขื่น อัตตาของคุณมักจะนำคุณไป สู่การพูด และทำสิ่งที่คุณเสียใจอย่างมากในภายหลัง ซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกไร้ค่าของคุณที่รุนแรงขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณเข้าไปข้างใน ความผ่อนคลาย ใช่ พูดง่ายกว่าทำ เพราะอัตตาของคุณต้องการให้คุณคิดอยู่เสมอ คิดถึงการบ่นและความไม่พอใจ การพูดและทำ การจะผ่อนคลายในสภาวะที่มีสมาธิลึกๆ ทำให้พวกเขาหวาดกลัว เพราะพวกเขาต้องการเสียงรบกวนจากความฟุ้งซ่านอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ไขว้เขวใดๆ ที่ไม่รวมถึงความสงบและความเงียบ การทำ คิด พูด เป็นสภาวะธรรมชาติของอัตตา สภาพธรรมชาติของคุณคือ การเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มา ดังนั้นเมื่อคุณเลือกที่จะเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และรู้สึกถึงความรักที่รอการโอบกอดคุณ เพียงแค่ผ่อนคลายเข้าสู่ความสงบของจิตใจ ใช่ความคิดและความต้องการจะไหลเวียนอยู่ในสมองของคุณ แต่ปล่อยให้มันไหลไป และอย่าไปสนใจมันเลย เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น การทำเช่นนี้เป็นคำเชื้อเชิญที่ความรักรอคอย และมันโอบกอดคุณ และคุณจะรู้สึกถึงมัน น้องสาวน้องชายที่รักของคุณ ข้อความจากพระเยซู